ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้กะสิพามาเอาคลิปด่วนนะครับพี่น้องครับเป็นชุดงัวสาวแล้วก็มีงัวแม่ลูกเด้อครับพี่น้องครับจากพลอยใสฟาร์มเด้อครับพี่น้องเด้อเอามื้อนี้มีงัวสาวมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เลือกได้ชมนะครับพี่น้องครับจริงๆหลายก็นี่เด้อพี่น้องครับเมื่อกี้ก่อนท้ายคลิปนี่มีคนมาเอานะครับพี่น้องครับหมูตัวละ 20,000 กว่าเอาไป4ตัวครับผมก็เลยมีให้พี่น้องชมประมาณนี้นะครับผู้ใดอยากจะได้ก็สามารถโทรมาได้ตลอดนะครับเพื่อมีหมูใหม่เข้ามาอีกแต่ว่าก็มาเอาหมูนี่ก่อนนะครับพี่น้องครับ นี่มาใหม่นะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องเด้อ อยากได้งัวนาเลี้ยงราคานาเลี้ยงสุโตครับพี่น้องครับกะสิพามาเบิ่งเอาก่อนอื่นไปทักทายกับทางน้องจอยครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มีมาให้อีกแล้วเนาะจอยเนาะ
ค่ะมื้อนี้มีสาวงามๆเลยค่ะหมื่นนิดๆกับหลักพันค่ะ
ครับผมมื้อนี้วันอาทิตย์เด้อพี่น้องครับที่14นะครับพี่น้องเด้อจอยจะเปิดจากตัวไหนก่อน
เอาสาวตัวนี้ค่ะ ลูกฮุตตัน
เอาลูกฮุตตันนะครับพี่น้องครับลูกฮุตตันโตอยู่ ต้นคลิปนี่แหละครับพี่น้องครับนี่เอาหางไงดีอยู่นะครับ นี่เด้อเบิ่งมันจักเดือนแล้วครับจอย
ได้ประมาณ7 เดือนกว่าค่ะ 7-8 เดือน
อายุประมาณ 7 เดือนนะครับสูงเท่าไหร่แล้ว
สูงน่าจะ120บวกๆค่ะพี่
ประมาณ120บวกๆนะครับพี่น้องครับนี่ก็ถือว่าตัวแขนดีอยู่ครับผมแดงดี ตัวจังซี่จอยเปิดไว้เท่าไหร่
เอาเบาๆเลยค่ะ13,500ค่ะ
ตัวนี้ 13,500 เบาๆเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้2ตัว3ตัวเพิ่นก็ลดให้อีกนะครับ 13,500 ไผเห็นสีบ่ชัดเลื่อนขึ้นไปเบิ่งตอนต้นคลิปนะครับเนาะจะเป็นแบบคลิปด่วนเอาแขนดีนะดีเดี๋ยวเสียภาพเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องครับนี่โบดหนังคอ นี่ยันๆนี่แหละครับผมนี่เลือกเอา 13,500 เบิ่งแผ่นหลังนะครับ ตัวเต็มดี ตำหนิบ่มีหยังเนาะจอยเนาะ
บอค่ะรับประกันตำหนิทุกตัวค่ะ
รับประกันตำหนิทุกตัว
ค่ะแล้วก็พวกวัคซีนพวกไอ้บำรุงพยาธิปากเท้าเปื่อยลำปีเฮ็ดให้หมดแล้วค่ะเรียบร้อย
นี่แดดออกแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวสิพายางไปเบื้องหางเด้อครับเด้อ ผู้ใดมักเงาหางกลมๆใหญ่ๆแบบเงาหางเป็นร่อนนะครับพี่น้องครับก็เอาตัวนี้ไปก็ได้นะครับ ด้านขวาบ่ปานบ่ด่างเด้อครับพี่น้องครับ 13,500 ผู้ใดมากะโทรเอาเบอร์อยู่หน้าจอนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่เด้อ นี่นะครับ 13,500 พี่น้องครับ นี่ ไม่มีตำหนิเดี๋ยวให้เบิ้งเบิ้งข้างด้านขวา นะครับ นี่ โทรตอนนี้ได้เลยครับพี่น้องครับนี่ว่าจะโทรไปส่งตอนนี้แหละครับผม ตัวแรกตัวที่สองครับจอย
ค่ะเอาเป็นข้างกันค่ะ
ตัวข้างกันกับใส่ใกล้เคียงกันเลยได้พี่น้องแดงดีขึ้นกันเอาเบิ้งเทียบกันไปน้ำเงาหางนะครับพี่น้อง นี่ตัวนี้ลูกพ่อได้จอย
เป็นลูกดีบีค่ะ
ตัวนี้เป็นลูกดีบีเด้อครับอันดามันเด้อพี่น้องเด้อ นอกจากเดือนแล้ว
ได้ประมาณ7 เดือน8 เดือนคือกันค่ะ
ได้7 ถึง 8 เดือนนะครับพี่น้องครับอายุใกล้เคียงกันรูปร่างใกล้เคียงกัน
ประมาณ7 เดือนกว่า
ส่วนสูงอยู่เท่าไหร่120บ่ตัวนี้
ประมาณ120ค่ะ
ใส่ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ เอาเห็นมันยืนจังซั่นบ่อย่างที่พี่น้องใส่ขุมมันมัดยงให้มันนะครับเนาะ เอาเพื่อที่จะถ่ายคลิปนี่แหละจอยเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
ค่ะเอาเป็นตัวก่อนเนาะอันนี้เปิด 11,500 ค่ะ
11,500 เด้อครับพี่น้อง
เดี๋ยวหนูสิจัดโปรชุดไอ้หลักพันให้
ครับผม อันนี้เอาแบบเป็นโตกันนะครับสิมียกชุดอยู่ ตัวนี้กับตัว 11,500 11,500 กับตัวนั้น 13,500 นะครับคู่นี้ถ่ายผู้ใดมักใส่ใหญ่ๆอนาคตไกลก็ยกคู่นี้ไปก็ได้พี่น้องครับ
13,500 ค่ะ
นี่เดี๋ยวจะได้3ตัวนี่มีปูนไอ้หลักพันให้อยู่นะครับเนาะ นี่นะครับ เอา หูเชื่องๆจับได้บายได้เด้อพี่น้องครับแต่ว่าเน้นเอามาผูกโยงให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนะครับเนาะตำหนิบ่มีหยังนะจอยเนาะ
บ่ค่ะ
ตำหนิไม่มีนะครับบ่มีปานบ่มีด่างหยังเด้อพี่น้องเด้อ ตำหนิบ่มี พวกวัคซีนอย่างนี้เพิ่นเลย เฮ็ดให้หมดแล้วล่ะครับนี่ถ้ามันยืนยกคือกันนี่ก็สิ ขึ้นจากทรงจังซี่แหละพี่น้องครับ เอา ถ่ายให้ช้าๆให้ดูเป็นคู่เป็นคู่ไปนะครับเนาะ มักตัวใดจะได้ เบิ่งใส่กันนะครับมักคู่ใด นะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้พยายามให้น้องยืนจะเข้ากันพี่น้องอึ๊บอย่าไปลุกไป เอ๊ะนี่ อ่ะ บ่เป็นหยังหรอกครับตัวที่3ครับ
จะเอาตัวข้างกันเลยค่ะ
ตัวที่3ตัวนี้ยืนดีอยู่พี่น้องครับ ใส่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะไซส์เดียวกันหมดค่ะ
ใส่เดียวกันตัวนี้ลูกพ่อใดนี่จอย
เป็นลูกล็อกกี้ค่ะได้7 เดือนกว่าคือกัน
ล็อกกี้7 เดือนกว่าๆเด้อพี่น้องครับสูงก็สิประมาณ120ประมาณนี้แหละพี่น้องใส่ประมาณนี้แหละ120เด้อครับเด้อ7 เดือนกว่าตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เอา 11,500 ค่ะ
ตัวนี้ 11,500 สำคัญก็เบอร์2นะครับพี่น้องครับ 11,500 มากะโทรเอานะครับเนาะ นี่เอาแดงดีสีดี นะครับ สีก็คือกันกับ2ตัวนั่นแหละพี่น้องครับ หูสั่นหูยาวเบิ่งเอานะครับ นี่ผู้ใดซื้องัวช่วงนี้ไปก็ถือว่าน่าเก็บน่าเลี้ยงครับพี่น้องครับ เราจะพาไปดู ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นงัวโบดนะครับเด้อเครื่องดำนะครับเนาะ นี่โคนหางนะครับพี่น้องครับ ถ้ายก3ตัวเดี๋ยวจะมีโปรไป
ไอ้
โอ้มีอีกตัวหนึ่งอยู่
แมนค่ะ
เดี๋ยวจังมีโปรยกชุดเด้อพี่น้องครับนี่นะครับเด้อเอาหรืออยากได้2ตัวนี่เพิ่นสิลดให้เท่าใดพี่น้องก็ถามเอาอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ เบอร์อันนี้เบอร์ที่3เนาะ
ค่ะ
ป่ะเบอร์ที่4ครับ เบอร์ที่4ตัวนี้เป็น งัวอยู่นี่เพิ่นก็สิบ่ได้ผูกนะครับปล่อยมันเล็มอยู่นี่แหละตัวนี้งัวจักเดือนเหรอใจเดี๋ยวเด้อ
ว่าประมาณ6 เดือนค่ะพี่
ประมาณ6 เดือนเดี๋ยวออกไปทางพุ่นกันลูก6 เดือน นะครับ อายุ6 เดือนลูกพ่อใดนี่
เป็นลูก VL ค่ะ
ตัวนี้ลูก VL เด้อครับพี่น้องครับ6 เดือน นี่อายุ6 เดือนโบดดีดีลึกดีครับผม ตัวนี้จอยว่าเท่าไหร่
ตัวนี้กะ 11,500 ค่ะ
ตัวนี้ก็ 11,500เด้อครับพี่น้องครับ 11,500นะครับ 11,500 ไอ้ถ้าเอาใส่กันละจอย
จ้ะ ถ้าเอาใส่กันก็คือเบอร์ 2 3 4 นี่ ถ้ายกชุดนี่เอาไปตัวละ 9,900 จ้ะ ส่งฟรี
อ่ะ ตัว 2 กับตัวเบอร์ 3 นะครับพี่น้องครับ กับตัวเมื่อกี้น่ะ ตัวละ 9,900 ถ้ายกชุดสามตัวนี้นะครับเด้อ อ่ะ นี่เด้อ หรือว่าถ้าอยากได้ตัวนี้กับตัวนี้ เฉพาะคู่นี้ก็ลดได้อีกนะจอยเนาะ
จ้า ก็โทรมาคุยกันเลยค่ะ
นะครับ เดี๋ยวถ้าผมจะพาเบิ่งไอ้ตัวนี้ก่อน เบอร์ที่ 4 นี่ตัวนี้เนาะ
จ้ะ
เบอร์ที่ 4 นี่ครับ 11,500 แม่นบ่
แม่นค่ะ
เออ ราคาเดียวกันนะครับเด้อ 11,500 นะครับ นี่ เงาหางใหญ่ดี ลึกดีอยู่นะครับ เออ อ่ะ นี่ งัวสาว เครื่องดำนะครับ เออ นี่ ด้านขวา อ่ะ จากได้ก็มาเอาครับพี่น้องครับ เออ อ่ะ จอยปล่อยเพิ่นรถทางนั้น
จ้ะ
นี่นะครับเด้อ ตัวที่ 4 พี่น้องครับ เออ นี่ ตัวที่ 2 ไง เพิ่นปล่อยแล้วพี่น้องครับ อ่ะ ต่อไปนะครับเนาะ เป็นแม่ลูกนะจอยเนาะ
จ้า เป็นแม่ลูกค่ะ
แม่ลูกเด้อครับพี่น้อง เออ เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูก ไล่ลูกมานะครับ เออ นี่ตัวที่มันน่ะยืนก้มมังหันนะครับพี่น้องครับนี่ ปล่อยเสือกแล้วนะครับ มันบ่ดื้อหรอกพี่น้องครับ แต่ว่าจับผูกให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ เอา ต่อไปสิเป็นแม่ลูก ลูกมันอยู่หันนะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งตัวนี้คักๆก่อน อ่ะ ปล่อยเลยครับลูกเพิ่น เอาปล่อยเลย
ปล่อยเลยค่ะ
อ่ะ นี่ตัวนี้ลูกของแม่นี่เด้อครับพี่น้อง อันนี้ลูกตัวแม่เด้อครับเด้อ ลูกจักเดือนแล้วจอย
ลูกได้ประมาณเข้า 5 เดือนแล้วค่ะพี่
ลูกเข้า 5 เดือน
ค่ะ แม่กับผสมวันที่ 12 ว่าหันนี่แหละค่ะ
โอ้ แม่ทับให้แล้วเด้อครับ แม่น เด้อพี่น้องครับ
แม่ผสมวันที่ 12 ที่ผ่านมานี่
แม่ทับใส่พ่อใดให้เพิ่น
เป็นช็อกโกแลตค่ะ
ใส่ช็อกโกแลตเด้อครับ
จ้ะ
แม่นี่สูงเท่าไหร่ 140
สูงนี่น่าสิ 140 บวกลบค่ะ
ประมาณนะครับ ใส่ 140 บวกลบเด้อครับพี่น้อง เป็นงัวลูกแรกนะครับเนาะ เป็นงัวลูกแรกเด้อครับเด้อ นี่หน้าตาแม่เพิ่นนะครับเนาะ อ่ะ แข้งขาดำดีนะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกมาให้นะครับ เนี่ยแหละลูกเพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เออ อ่ะ เดี๋ยวเด้อ ราคาท่านจะถามเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เออ อ่ะ มาลูกมา ลูกมันตัวนี้เด้อพี่น้องครับ เออ ลูกมา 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 เอา คู่นี่จอยเปิดเท่าไหร่
ไอ้ซื้อสองรุ่น 38,500 ค่ะพี่
18,500 เด้อพี่น้องครับ สองรุ่นสาม พุ้นเด้อ ตัวลูกเพิ่นนะครับ สองรุ่นสามนะครับเนาะ นี่ตัวลูกเป็นลูกตัวแม่เด้อครับเด้อ นี่ลูกเพิ่นแดงจึ่งขึ่ง ลูกตัวแม่นะครับ นี่แหละแม่เพิ่นก็ได้ เบิ่งทีละเบอร์ ทีละตัวไปก็ได้นะครับ เออ
หูดีจ้ะ จับใบได้ แม่ก็ได้
นี่ อ่ะ เออ อะไรท่านนี้ครับ มา เออ อ่ะ มาลูกมา อ่ะ 18,500 เออ เอา นี่แหละ เบิ่งคู่กันมานี่ เบิ่งตอนมันยืน โอเค โอเคเลย อ่ะ นี่นะครับ ตอนมันยืนคู่กันนะครับ มาทางนี้ลูกมา เออ อ่ะ นี่ เออ นี่ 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 อ่ะ มันอยากไปเล่นนำหมู่ครับพี่น้อง
เห็นหมู่
กะมื้อนี้น่าจะมีให้ประมาณนี้นะจ๊ะ
จ้า
ครับผม ครับ อ่ะ ตำหนิไม่มี กะสำหรับคลิปนี้กะขอจบไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ